เวอร์จิล ฟาน ไดค์กับความพ่ายแพ้ของทีมลิเวอร์พูลต่อกาลาตาซาราย หนึ่งศูนย์ ในค่ำคืนที่ผ่านมา ตอนนี้ยากที่จะพูดว่ากาลาตาซารายสมควรได้รับชัยชนะหรือไม่ พวกเขาได้จุดโทษและโอกาสจากความผิดพลาดของเรา ค่อนข้างจะหละหลวมไปหน่อยในเกมนี้ เราเสี่ยงในการครองบอลและพยายามหาช่องทางในการเข้าไปในแดนกลาง ซึ่งนั่นก็มาพร้อมกับความเสี่ยง เราทะลวงแนวรับจนเกือบสุดหลายครั้ง และเราอาจจะต้องเล่นให้ดีกว่านี้ในช่วงเวลานั้น เราตัดสินใจผิดพลาด พวกเขาเล่นงานเราและกลายเป็นอันตราย แน่นอนว่าความพ่ายแพ้มันแย่ และยิ่งแพ้ถึงสองเกมติดต่อกัน มันค่อนข้างเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีอยู่แล้ว แต่ผมอยู่ในวงการนี้มานานแล้ว มันเกี่ยวกับการทำงานหนัก และการควบคุมตัวเองไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป ผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นแล้วในหลายเกมของฤดูกาลนี้ แต่น่าเสียดายที่เรายังไม่ได้แสดงมันออกมาเต็ม เก้าสิบ นาที มันเป็นเรื่องปกติมาก และทุกวันนี้เราไม่ได้รับเวลาจากโลกภายนอก ดังนั้นเราต้องเข้มแข็งทางจิตใจ ผมมั่นใจมาก เราจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง แค่เราต้องทำงานและร่วมมือกันต่อไป เราเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้ดีในแง่ของคะแนนในตารางตอนนี้ และสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เราไม่ควรตื่นตระหนก แต่เราจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองต่อไป